สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ 6 กันยายน 2564 นำข่าวดีมาบอก 3 กลุ่มนี้นะครับ 10 กันยายน 2564 รับเงินครับโอนเข้าบัญชีธนาคารและรับเงินสดนะครับ ก็เป็นเงินปกติที่รับอยู่ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแจ้งให้ทราบว่าเดือนนี้โอนวันที่ 10 นะครับ กลุ่มที่จะรับเงินก็คือผู้สูงอายุนะครับที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปครับ รับตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุเหมือนเดิมครับ 60 ถึง 69 รับ 670 ถึง 79 ปีรับ 780 ถึง 89 ปี รับ 890 ปีขึ้นไปรับ 1,000 นะครับ กลุ่มที่ 1 นะครับ กลุ่มที่ 2 ผู้พิการนะครับรับ 1,000 บาทอายุต่ำกว่า 18 ปีครับผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไปรับ 800 บาทนะครับ ส่วนผู้พิการที่อายุ 18 ปีขึ้นไปและมีบัตรคนจนด้วยรับ 800 บาทวันที่ 10 กันยายนก่อน เสร็จแล้วก็ไป กดเอาเงินสดจากบัตรคนจนอีก 200 บาท 22 กันยายน 64 ครับ และกลุ่มที่ 3 ที่จะได้รับเงินก็คือเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดคุณแม่ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้ก็รับ 600 เข้าบัญชีธนาคาร 10 กันยายน 2564 นี้นะครับ ในขณะที่เบี้ยความพิการและเบี้ยสูงอายุนะครับ สำหรับท่านใดที่รับเป็นเงินสดก็รับจากหน่วยงานเดิมที่ท่านเคยรับเป็นประจำทุกเดือนนั่นแหละครับ ส่วนใครที่รับทางบัญชีธนาคาร 10 กันยายนก็ไปเบิกธนาคารมาใช้จ่ายได้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ